เอาละครับมาพบกันในเกมของ Black Dersert กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในวันนี้ผมก็จะมาทำการ เปลี่ยนคลาสนะครับ เป็นสืบทอดของพี่เศษเราได้อีกนะครับ นะครับ โดยที่เราต้องเรียกผู้ดำมานะฮะ อ่าเรียกผู้ดำมาตัวฟอฟ้า จะเรียกตัวนี้ก็ได้ นะครับ จากนั้นไปที่ quest หลักนะครับ แล้วก็สืบทอด นะผมก็จะไม่สืบทอดนะครับ เดี๋ยวเรามาลองดูว่าพิเศษเราสืบทอดจะโหดไหม อืมไอ้ดันหรือ เจ้าคนหน้าหงุดหงิดนั่นส่งสารมาแล้ว ดูเหมือนว่าจะเป็นเนื้อหาที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แต่ลองอ่านหน่อยแล้วกัน ใน Projecttvee ล่าสุดมีการค้นพบวัตถุที่น่าสนใจมากทีเดียว มันคือ เอ่อของปริศนาที่อยู่ท่ามกลางซากปรักหักพัง อ๋อ มันเกี่ยวกับท่านอย่างนั้นหรือ มาดูเอง เดี๋ยวก็รู้ มันหน้าตาเหมือนใครของท่านเลยล่ะ ข้าส่งสารมาบอกเพราะอยากให้ท่านได้เห็นมันจริงๆ มันอาจจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับความทรงจำที่สูญเสียไปของท่าน ถ้าเช่นนั้น ข้าจะรอท่านอยู่ที่สถานที่ ขุดซากปรักหักพังเมเดียแล้วกัน เอดัน เฮ้อ เจ้าเอดันนี่ช่างยโสเหมือนเดิมไม่มีผิด แต่ชักจะอยู่อยากรู้ขึ้นมาเหมือนกัน ไปดูกันสักหน่อยดีไหม โอเคครับรับ quest มาแล้วเดี๋ยวเราดูดีกว่า เท่าที่ดูแล้วน่าจะไป เมืองเกิดเลยใช่ไหมเนี่ย จริงด้วยครับไอ้ไม่ใช่เมืองเกิดแถวเมเดียแถวนี้ นะครับ เดี๋ยวเราลองไปดูกันแล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมตัดภาพก่อนแล้วกันนะ เพื่อไม่ให้คลิปมันยาวเกินไป เอาละเราก็มาถึงเอดันแล้วนะครับ เดี๋ยวดูว่าเอดันจะให้เราทำอะไรดีกว่า มาถึงเร็วกว่าที่ข้าคิดไว้อีกนะ คงเหนื่อยแย่เลยที่ต้องเดินทางไกล ก่อนอื่นพักเสียก่อนสิ ข้าจะให้ดูบางอย่างที่น่าสนใจ สืบทอดวัตถุโบราณครับ ลองตรวจสอบสิ่งที่ข้าให้ดูสิ ข้าก็คิดเหมือน กันว่าเคยเห็นที่นี่ไอ้แบบนี้มาที่ไหน ข้าว่ามันหน้าตาเหมือนกับใครที่ท่านพกติดตัวนะ แล้วใครอะ <laughs> ไม่ว่าจะพยายามลองอย่างไรก็ไม่สามารถทำให้มันทำงานได้ หากเป็นท่านแล้วก็ข้าเรียกท่านมาเพราะน่าจะจัดการกับมันได้ ท่านลองใช้มันดู ใช้ดูเหรอฮะ ดูเฉยใช่ไหมเฮ้ย เฮ้ย กล้องเบลอแบบนี้ กล้องเบลอหรือเธอชัดเจน เอาละความทรงจำเริ่มกลับมา ข้าเป็นใครกันแน่ ข้าคือ เศษ ยัง ยังเบลอไม่หยุดอีก ไม่ กูยังไม่กดคุยอีก <laughs> ให้ตายสิ แม่ท่านก็ยังใช้งานมันไม่ได้หรือนี่ แต่ยังดีที่มันพอปฏิกิริยาอยู่บ้าง อย่างน้อยก็ยังดูมีความหวังกับ มีความหวังกัน อย่างไรเสีย ต้องหาทางใหม่แล้วดูละ เปลวไฟอันสุดท้าย ว่ากันว่าดอรินมอร์กินละทั้งโลกและพักอยู่บริเวณนี้ท่านลองนำของสิ่งนี้ไปพบกับเขาได้หรือไม่ เพราะไม่มีของสิ่งใดที่เขาจัดการไม่ได้ เขาอาจจะพอช่วยเหลืออะไรบ้างก็ได้นะข้าจะสำรวจที่นี่ฝากท่านด้วยล่ะเอาละ ก็ไปหาช่างตีเหล็กครับโดกิมโมกิน ที่เราไปทำพวกอาวุธติการทั้งหลายแหละนะครับเดี๋ยวแถวบริเวณนี้เนาะ อ่าปลาหิมนะครับ อะไรหมู่บ้านหิมอะไรสักอย่างเลยไปเราตัดภาพไปเลยแล้วกันนะ เอาละครับแล้วก็มาถึงดอกกริมมอกลินและดอกดอกกริม
A legendary
มีธุระอะไรกับข้าหรือเปล่าหากเป็นเรื่องราวที่ข้าไอ้ที่เรื่องที่ขอร้องที่น่ารำคาญแล้วก็ข้าคงไปเสร็จแล้วกัน
Mivo Moranin,
อารมณ์ในความทรงจำ
I haven't
หือเดี๋ยวนะ
names for a while.
ท่านหาของชิ้นนี้มาจากที่ใด ถึงจะน่ารำคาญก็เถอะแต่ท่านนำสิ่งนี้มาน่าสนใจทีเดียว แม้ว่าจะเป็นหน้าตาคล้ายกับเหมือนกับใครที่ท่านพกติดตัวไปไหนมาไหนก็ตามแต่มันมีคุณสมบัติต่างกันอยู่อย่างสิ้นเชิง แต่ว่าไปมันน่าไอ้มันน่ามันนานแค่ไหนแล้วเมื่อก่อนเคยมีชายผู้มีดวงตาสีทองเคยนำมานำมันมาครั้งหนึ่ง เรื่องมันก็นานมาแล้วความทรงจำก็ค่อนข้างเลือนรางแต่ข้าไม่อาจ ลืมแววตานั้นได้เลย เอาเอาเป็นว่าข้าจะลองจัดการมันดูแล้วกันแต่ข้าต้องการโลหะจำนวนมาก มากพอที่จะควบคุมพลังของสิ่งนี้ได้นะหากท่านหามาได้ข้าจะลองจัดการกับมันดู
I am assuming you want to show me something,
คือยังไงฮะต้องไปจัดการเลย
seeing how you've come to this
พบกับใครอีกเนี่ย
place.
โอ้วิ่งไปวิ่งมา โอ้ล่อไปโอ้โห ไม่ใช่ผิด quest quest ครับ <laughs> quest ก็อยู่ที่นี่แหละนะครับ อันเมื่อกี้เล่นตลกตลกเออจริงๆเขาก็ตีมอนอยู่ที่นี่นะครับตีมอนอ่า อ่าโอเคชนเผ่าเฮมอยู่แถวนี้นะครับห้าสิบอันไม่นานไม่นานโอเค ไปเดี๋ยวเราลองไปตีดูแล้วกันนะครับ ตีตรงนี้เลยนะแบบเดินขึ้นมาตีเลยก็ได้ครับ โอ้เขาจะให้ลองเราลองทักษะเราก่อน เมื่อตีไม่ค่อยเข้าเลยวะ เฮ้ย ตีมอนไม่ค่อยเข้าวัด แปลกนะผมว่าเศษเศษเพิ่งเข้ามานี่แบบมันแปลกๆอ่ะมันยังไม่ค่อย balance เท่าไหร่เดี๋ยวรอ ทีมงานเขาปรับก่อนแล้วกันเนาะ ผมว่ามันมันแปลกๆมันยังไม่ค่อย มัน skill มันไม่ค่อยมอนไม่ค่อยตายบางที มัน lag หรือยังไงผมก็งง ลองทำไปสืบทอดดูครับ ว่ะเดี๋ยวเฮเบบวกห้าด้วย <laughs> เราได้สร้อย เสียตาผู้พิทักษ์โบราณ คือควรจะดีใจใช่ไหมได้ของเนี่ยได้สร้อยเนี่ยว้าวสุดยอด ดีบัตรได้สร้อย เนี่ยผมชอบพลังมันแบบแลดูเวอร์บังมาก แลดูเวอร์มากๆเลย นะครับผมเดินลงแบบ เทพบุตรสุดหล่อ เบะ ไม่ตายยังไม่ตาย มา มาหาดอกกิบมอกลิน
A legendary black
หืมไปยืมอุปกรณ์ของชนเผ่ามาหรือ
pass now.
น่าแปลกจริงๆเจ้าพวกนั้นไม่น่าจะ มองนักผจญภัยในแง่ดีเท่าไหร่กูตีมานะ แต่ก็ช่างเถอะเดี๋ยวข้าจะลองทำให้อุปกรณ์นี้ใช้งานดูสักหน่อยละกัน
Nivo Moranin, Barata Lancer.
สำเร็จล้มเหลวข้าละลายโลหะไว้
Means for
นำของมาให้ข้าทีข้าหวังว่าจะปฏิกิริยาของมันไม่อันตรายนะ เอ่มท่านว่ามันอันตรายอย่างไรหรือ ว่าจะว่าอย่างไรดีล่ะมันอาจจะระเบิด <laughs> จนทำพังเลยแล้วก็ แต่ไม่ต้องห่วงหรอกเพราะไม่เพราะได้ตายก่อนจะได้รู้สึกเจ็บปวดอีก ไม่ต้องกลัวหรอก เอาของมาให้ข้าทีนี่ต้องไปอีกเหรอ
Assuming you want to show
อ๋อส่งมอบนี้ให้ครับ
seeing how you've
เอาละข้าจะลองทำ สุดความสามารถดู
can damn.
พอที่จะซ่อมได้ทุกสิ่งเลย ผมว่าชีพผมว่าอวิกเศษน่าจะเป็นค้อนปะ มันมันมีเรื่องเกี่ยวกับค้อนพิเศษเนี่ยค้อนพิเศษ ค้อนทุบอ่ะเอออาจจะเป็นอเวกเป็นค้อนปะ ท่านจะท่านจนถอยออกไปก่อน เดี๋ยวจะโดนหัวเข้าดูเหมือนจะมีบางอย่างที่ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงข้าไม่รู้เช่นกันว่าจะทำงานได้หรือไม่ท่านลองตรวจสอบดูแล้วกันแต่ท่านได้ ไปตรวจสอบมาจากข้าด้วยนะ
A legendary
ดอกคิมไม่เกิดตาย
That's all in the past now.
เหตุและผลของอันใหม่ ข้าว่าข้าก็ฟื้นความทรงจำในอดีตทั้งหมดและลองคิดวิธี จำเป็นไปทั้งหมดแล้วนะแต่มันก็ยังทำงานไม่ทำงานอีกน่าเสียดายแต่ข้าจะช่วยอะไรไม่ได้อีกแล้วล่ะ อืมพวก หากต้องการเรียนรู้เกี่ยวกับอดีตของสิ่งนี้ข้าแนะนำให้ไปพบกับทันทูผู้สืบทอดชนเผ่ายักษ์โบราณดู <laughs> ทำไมกันล่ะก็จะพอช่วยเหลือท่านได้บาง บ้างก็ได้เพราะว่าเขาเป็นคนที่มีความรู้เกี่ยวกับโบราณอย่างดี ไปหายักษ์ทันทูอีกแล้ว
Evil Barata Lancer?
ไกลแล้วเนี่ย
I haven't heard those.
เอาไม่ไกลเท่าไหร่ครับเดี๋ยวเราตัดภาพไปแล้วกันนะเพื่อไม่ให้เสียเวลา เอาละเราก็มาถึงนะฮะจุดที่ทันทูอยู่นะครับ
A strong mind withstands
ยินดีที่ได้พบ เหมือนเราเคยเจอกันแล้วนะข้าจำ
one's will.
ได้ว่าเคยเจอท่านที่ไหนนี่แหละท่านเดินทางมาไกลจนคงเหนื่อย ไม่น้อยค่อยๆพูดค่อยๆจากันละกัน ก็ได้ไม่ต้องรีบล็อก
I have not once
ผู้ไร้ร่าแห่งความมืดที่จะมีเหลือบุญแล้ว สืบทอดซ้ำซ้อนครับ อืมเมื่อก่อนข้าเคยเห็นของเช่นนี้จะว่าไปแล้วหลังจากนั้นก็ไม่ได้ข่าวเลย ท่านเองก็ดูเหมือน จะใช้สิ่งอื่นในการมอง ที่ไม่ใช่ดวงตาเหมือนเขานะเออเขาเลย อ๋อไม่มีอะไรหรอกข้าแค่นึกถึงคนที่เคยพบในอดีตนะ ว่าแต่ ขอข้าตรวจสอบสิ่งนั้นก่อนได้หรือไม่หากได้ ข้าจะลองดูแล้วก็อาจจะพอช่วยอะไรท่านได้บ้าง
Ancestral legacy was our survival.
เราส่งให้กันครับ แสดงสิ่งนั้นให้ท่าน ท่านทูดูของสิ่งที่มีพลังอำนาจต่างจากของที่ท่านมีอย่างแน่นอน อาจจะเป็น อ่าของที่อันตรายพอสมควรโดยเฉพาะตอนนี้มันกำลังแสดงความน่ากลัวออกมา
The Dark Chasers
โทสะและความชังพลังที่กระหายเลือด
does the will of ancient darkness exist only.
ข้าสัมผัสมันได้จากสิ่งนี้ความปรารถนาแรงกล้าจะเป็นสิ่งที่นำพาท่านเอง แต่จุดจบของเส้นทางนี้นั่นคืออะไร หามีใครได้รู้ล่วงรู้
Dark Chasers will execute.
หามีใครได้ล่วงรู้ไหม สืบทอดดันกระหายพลังที่แฝงอยู่ในสิ่งของกำลังบอกให้ไปยังทิศใต้มันกำลังนำพา ท่านไปสู่ที่ใดกันนำพาไปยังวิหารแอริกนี่เองท่านอาจจะได้รับเบาะแส ที่มีความเกี่ยวพันกันก็ได้เอาอีกแหละ เมื่อไหร่จะได้สืบทอดอยากเล่นแล้วนะ ผลลัพธ์ที่ได้นั้นขึ้นอยู่กับว่าท่านเลือกทางใด ข้าหวังว่ามันจะช่วยท่านได้บ้างขอบคุณครับ
Perhaps there will be some clues for us to unravel.
ได้ข้อมูลแล้วใช่ไหม ไปไหนต่อ เออไม่ได้เล่นสักที ไปเดี๋ยวเราไปตีนะครับต้องไปตีมอนนะหน้าวิหารแอริดนะ ตรงนี้นะไปใกล้กันนะมันไม่ได้วิ่งไกลมากโอเค ตัดคลิปเลยแล้วกันเอาละครับแล้วก็ถึงวิหารแอริกแล้วต่อไปเราก็ต้อง จัดการกับ monster ทั้งหมดห้าสิบตัว เหมือนกับ quest ก่อนหน้านี้เลย ก็รับของไม่ได้รับของมันแค่กำจัดเฉยๆ ไม่หรอกเสร็จเคลียร์เสร็จเคลียร์เร็วมาก วันเกิด น้อยว่ะ อืม เกิดน้อยแล้วช้าด้วย อยากเล่นแล้วสืบทอดเนาะ มันมัน ใจตัวแปลกๆ โอเค ไปไปไหนฮะ อัญเชิญผู้ดำเลยใช่ไหม เฮ้อทุกครั้งที่ท่านลงทันพวกคน ข้างศาสนาข้าเห็นสิ่งของมันขยับไปมาข้าชักจะขนลุกแล้วสิ ข้าจะได้อะไรบางอย่างเพิ่มเติมจาก ที่แห่งนี้หรือเปล่านะ เอาล่ะ ดูเหมือนจากสิ่ง ที่เจ้ามีปฏิกิริยาขึ้นมาทีละเล็กทีละน้อยไม่แน่อาจจะมีบางอย่างที่ต้องการสำรวจหลงเหลืออยู่ที่นี่แห่งนี้ก็เป็นได้ อย่าไปฟังคำพูดของคนอื่นที่ช่วยอะไรไม่ค่อยได้เลย ลองไปตามหาแล้วคลี่คลายกันเองดีกว่า เอาละโดนบุญธรรมบิวอีก อ่ะ เอาประมาณว่าให้ตามอยู่แถววิหารนะครับเดี๋ยวลองลองไปดูแล้วกัน ผู้ดำให้บิวแบบว่า ใครก็ช่วยท่านไม่ได้หรอกนอกจากตัวท่านอะไรมาเนี่ยไป เราขี่ม้าไปดูเลย ครับ นี่มันรู้สึกจะเป็นเหมือนที่เดียวกับโนวาป่ะ <laughs> เหมือนที่สืบทอดเดียวกับโนวาเลย ทำไมเรามาที่เดียวกับโนวาล่ะ ไม่ใช่แค่เหมือนมันใช่เลย สรุปแล้วเราไม่ใช่ตัวจริงใช่ไหม เขาจะเล่าเรื่องใหม่ เอาไม่ใช่รอบนี้เรามาข้างบนเหรอ โนวาอยู่แถวข้างล่างนี่ใช่ไหม เราไปคนละห้องกับโนวา เราต้องมาที่นี่อ่ะ อ่าหนึ่งที่ครับ หน่วยที่ไหนต่อเอ่ย เราได้ความรู้ด้วยดินแดนต้องห้าม เราไม่เคยมาแถวเนี้ย เออเราไม่เคยมาเลย ดีดีดีได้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 ความรู้ด้วย อ่ะตรงไหนไม่ได้อีก ตรงนี้ได้ยัง ได้แล้วนะ ตรงนี้ได้ยัง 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 <laughs> โอเคจบ ได้หมดแล้วแหละครับ อ่าไปบริเวณไหนต่อข้างบนน่าจะข้างบนนะ อ่ะเดี๋ยวนะเรามาแล้วนี่ตรงนี้ ตรงไหนต่อแล้วนะ ตรงข้างล่างแล้ว อืมอ่ะเราให้มันลูกศรชี้ อ่ะข้างล่าง ตรงไหนบ้างผมก็ไม่รู้นะ เราก็ทำครั้งแรกเหมือนกันอะไรเงี้ย อืมอืม monster เต้นเบรกแดน จะทำอะไรมาเรา อ่ะ พวกคนข้างศาสนา ไม่ใช่ละอันนั้น <laughs> อันนั้นไอ้ ทูทันทูไม่ใช่เหรอ โอเคสำเร็จเป้าหมายเหลืออีกหนึ่ง ที่ไหนเอ่ย นี่เราใหม่เราไม่ใช่เหรอ แค่ตรงนี้ครับ ตรงไหนตรงนี้เหรอ นี่เราก็ใหม่แล้วนี่ อ่าทำไมมัน มันตรงไหนกันแน่เดี๋ยวนะ ตรงนี้เรามาแล้วหนึ่ง ตามหาเบาะแส และสนทนากับผู้ดำอ๋อผู้ดำ คุยกับผู้ดำครับแล้วลองเอาให้ผู้ดำดูอันสุดท้ายเป็นผู้ดำนะ บิดามาคัสชูมาราคัสอามาราคัสชุมราม อะไรกัน เจ้าทำอะไรของเจ้านะพูดอะไรแปลกๆอะไรอยู่คนเดียว สืบทอด ใครเริ่มเป็นเปลี่ยนรูปร่างแปลกประหลาด ตั้งแต่ตอนที่เจ้าพูดอะไรแปลกๆนั่นอย่างไร ลองไปหาอีดันกันอีกครั้งไหม ถึงข้าจะไม่ชอบขี้หน้ามันสักเท่าไหร่ แต่ก็ไม่มีใครที่ชัดเจนไปกว่าเจ้านั่นอีกแล้ว เอาละเราต้องกลับไปหาอีดันครับ ชุรามาคันชุบชุบชุบจันอะไรไม่รู้สักอย่างจำไม่ได้ ไปเดี๋ยวเราไปหาอีดันก่อนนะครับ น่าจะจบแล้วแหละ เวทยาวมาก เอาละ เรามาถึงเอดันแล้วนะครับ ดูเหมือนว่าจะเกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่กับสิ่งนี้ ข้าอุตส่าห์คิดว่าหากเป็นเจ้าก็คงจะรู้ได้มาก มาบ้าง ไม่มากนะมาบ้าง แต่ข้าไม่คิดเลยว่ามันจะเกิดการเปลี่ยนแปลงเร็วเช่นนี้ เราอาจจะต้อง พบกับผลลัพธ์ที่ไม่อาจจะรับมือมันก็ได้ สืบทอด ดูจากพลังที่ออกมาจากสิ่งของแล้วการตรวจสอบพลังที่ถูกปิดผนึกเอาไว้ อาจจะเป็นเรื่องที่อันตรายก็ได้ ข้าไม่อยากจะทำให้ท่านต้องแบกรับความอันตรายนั้นเอาไว้คนเอาไว้อีกแล้ว ท่านจงถอนตัวออกไปจากเรื่องนี้เถิด อ้าว กูจะ สืบทอด เลือกข้าขอเป็นผู้ตรวจสอบ พลังที่แฝงอยู่ ข้าได้ปิดผนึก พลังนั้นไปตลอดกาลก็ต้องเลือกกันนี่ปะ ท่านแน่ใจแล้วหรือ ท่านจะไต่ตองให้ได้ครั้งก็ได้นะ ข้าไม่อยากโยนภาระนี้ให้กับท่านเลย แล้วมันก็จะเป็นเรื่องอันตรายเอามากๆเลย พอท่านบอกว่าจะจัดการที่เหลือเอง ข้าทั้งรู้สึกผิดและขอบคุณจากใจจริงๆ ใช่เหรอ <laughs> รู้สึกผิดแล้ว ขอบใจกูทำไม แต่หากเปลี่ยนใจแล้วก็บอกข้าได้ทุกเมื่อเลยนะ ข้าไม่อยากมอบภาระให้ท่านหรอก เอาละครับ ข้าจะบอกสถานที่แห่งหนึ่งบริเวณใกล้เคียงรอยแยกโบราณให้กับท่าน ที่แห่งนั้นเป็นที่ที่เจ้า สิ่งสิ่งนี้ถูกค้นพบครั้งแรก จงไปจัดการให้จบณสถานที่ ที่เป็นจุดเริ่มต้นเสียเถิด ข้าขอให้ท่านไต่ตองให้ถี่ถ้วนและตัดสินใจให้ถูกทาง เพราะทุกสิ่งทุกอย่างจะถูกตัดสินจากสิ่งที่ท่านเลือก ใช่ ก็มันไม่มีอเวกให้เลือกไง ก็ต้องเลือกกันดีซี่ ไปฮะ เดี๋ยวเราไปกันดีกว่า เอาละ เรามาถึงสถานที่แล้วครับ สถานที่จุดเริ่มต้นของทุกสิ่งทุกอย่าง วางไข่โบราณลงพื้น เมื่อวางไข่อย่างระมัดระวังก็รู้สึกได้ถึงไอเย็นจากบริเวณรอบๆ อ่ะเราก็เรียกอะไรต่อพูดดำเหรอ เอ๊ะ ทำไมจู่ๆรอบข้างก็รู้สึกหนาวขึ้นมาเสียดื้อๆเลยนะ ข้ารู้สึกเหมือนจะเกิดอะไรขึ้นไม่ค่อยดีเลย โชคชะตาที่ถูกปั่น ว้าว ตกใจหมดเลย รอยแยกประหลาดนี้มันอะไรกัน มันต้องเกี่ยวข้องกับใครแน่ๆ ลองเอาไข่นี้ไปยื่นรอยแยกดูสิ หากเจ้าสิ่งนี้หายไปอีกครั้ง รอยแยกก็จะอาจหายไปด้วย เพราะรอยแยกเกิดขึ้นมาเพราะเจ้าสิ่งนี้ยังไงล่ะ เอาละ มีรูปร่างปรากฏขึ้น ความชั่วช้าพร้อมกับกลิ่นเหม็นเน่าและเศษ ฝุ่น อันเหม็นเน่า อ้า เอาพลังไปกิน อ้อ แกคือ ฉันในร่างที่โดน ผนึกไว้งั้นเหรอ เจ้าเงา ที่ตื่นขึ้นมาจากโบราณ พลังของข้า ที่โดนช่วงชิงไป เอาละ เออ เออเออ แกทำซีซีฉันได้ยังไง เจ้าร่าง ออม ฮะ พลังไม่ให้ข้าเดี๋ยวนี้ข้าต้องการพลังสืบทอดกลับมาย่อ ไงต่อคุยไม่ดำอ่ะ เฮ้ยตื่นตื่นตื่นตกใจหมดอยู่ๆก็นิ่งเฉยไปโดนหลอกอะไรสักอย่าง ตั้งแต่เอาใครไปบริเวณใกล้ๆรอยแยกเลยนะ ตั้งสติให้ดีก่อนอะไรนะไปต่อสู้กับใครบางคนที่คล้ายกับเจ้าอย่างนั้นหรือเจ้าพูดอะไรข้าก็ยืนดูอยู่นี่ตลอดเลยนะ เอ๋ เด็ดเลยจ้า เย้เราได้คู่มืออัพตองมาด้วยฮะ ไปพรีเซตทักษะ เรารับมาให้หมดครับ อ่ารับไปพรีเซตทักษะ ไปพรีเซตทักษะก็คือเหมือนใบสล็อตในการบันทึกนะครับว่าเราเล่นอันนี้ สายนี้นะครับ ก็ น่าจะจบแล้วใช่ไหม ดูสิ นี่ครับเราสามารถเปลี่ยนเป็น สืบทอดได้แล้วนะครับโดยสืบทอดต้องมีกับอเวกนี่จะเงื่อนไขเดียวกันคือเลเวลตัวละครเลเวลต้องห้าสิบหกขึ้นไปก่อนนะครับ มาเรามาลองสืบทอดกัน เอ๊ะคืออะไร เออไม่ได้อะ วัด เราทำไมสืบทอดไม่ได้เราต้องไปในเมืองก่อนเหรอ เฮ้ย เดี๋ยวเราลองกลับเมืองก่อนแล้วกันนะครับ เอาละตอนนี้เราก็มาถึงเมืองกันแล้วครับเดี๋ยวเราลองมา สืบทอดเสร็จกันดูดีกว่านะครับ อ่า เหมือนตอนเมื่อกี้มันจะบั๊กนะครับ อ่ะลอง up skill ดู นะครับ ผมสลับตัวแล้วมันค่อยหาย เออมันไม่ได้อะ มัน up skill ไม่ได้ครับ เอาละ เดี๋ยวเราไปลองกันในไลฟ์นะกันนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมจะไลฟ์ทีหนึ่งแต้มเสร็จอ่าสืบทอดรู้สึกจะประมาณพันห้านะ พันห้าพี่ว่าไงอ่ะอะไร นะครับยังไงวันนี้ก็ เท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวไงก็เจอกันใหม่นะครับ เดี๋ยวเรามาพบกันในสืบทอดของพิเศษ พิเศษ จะเสร็จหรือจะเสร็จก็แล้วแต่มันจะเรียกแล้วกัน <laughs> เอองั้นก็เจอกันครับผม